มียอดขายแบบ เยอะมากนะครับ เยอะเยอะมากจริงๆ ขายคนเดียว แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มทำ ทำทีมนะครับ ทีมขายนะครับเราไม่แก่เกินเรียนแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องเรียน หาความรู้เพิ่มเติมเข้าไว้นะครับ เพราะว่าในสิ่งที่เรารู้อาจจะยังรู้ไม่หมดนะครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อ ตูนนะครับ ชื่อจริงวรพัฒน์ชัดพลกรนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำธุรกิจนะครับ ส่วนตัวนะครับ ธุรกิจของตัวเอง ผมนำเข้านะครับ เครื่องจักรนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องจักรเกี่ยวกับ โลหะแผ่นนะครับ ก็เครื่องตัดเครื่องพับนะครับ เครื่องตัดเลเซอร์นะครับผมและที่ผมได้มา เรียนกับอาจารย์นะครับ ก็คือเริ่มเริ่มแรกเดิมทีก็เห็นทัศนคติของอาจารย์ที่แบบว่าผม ผมรู้สึกดีนะครับ กับทัศนคติของแกที่อยากจะช่วยคนนะครับ อยากจะให้คนไทยได้ลืมตาอ้าปากได้ เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็บวกกับตอนนั้นนะผมเองก็กับเครื่องมือสองเองก็เริ่ม เริ่ม มีปัญหานะครับ เพราะเรื่องเศรษฐกิจด้วยเรื่องอะไรหลายๆอย่างของในประเทศเรา ที่ทำให้เครื่องจักรการลงทุนเครื่องจักรก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ทำให้เกิดความเครียดพอสมควรนะครับ เครียดมากๆนะครับ ก็เลย ตัดสินใจไปเรียนคอร์ส ปั้นคนไทยให้เป็นเศรษฐีคอร์สแรกนะครับ ก็ตอนนั้นก็อยากจะอยากจะเจออยากจะปลดล็อกอะไรบางอย่างในในใจเรา ซึ่งเราตอนนั้นเราเหี่ยวเราสับสนมากๆนะครับ ก็ พอได้ไปเรียนวันแรกนะ ก็ผมตกผลึก ในหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นเรื่องของ อาการ กำหนดเรื่องของ อารมณ์เรื่องของทัศนคติ ในตัวเองนะครับ ต่อกับสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ ต่อกับสิ่งที่เราทำอยู่กับงานเราอยู่อะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องของเป้าหมายนะครับผม ที่มีความชัดเจนขึ้นมามากนะครับ แล้วก็ เรื่องของที่อาจารย์สอนไว้เรื่องของ เศรษฐกิจ นะครับ ไม่มีคำว่าไม่ดีนะครับ ให้ไปดูคู่แข่งให้ไปวิเคราะห์คู่แข่งว่าเขาทำอะไรอยู่นะฮะ หลังจากนั้นกลับมาผมก็เริ่มทำตามเป้าหมายนะครับของตัวเองนะครับ ที่จดไว้ในในในคอร์ส คอร์สแรกนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับแป๊บไม่นานผมก็ได้ มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ ขายเครื่องได้มากขึ้นนะครับ จากที่เดิมทีขายเครื่องมือสองก็เปลี่ยนนะครับ มาเป็นขายเครื่อง จีนนะครับ เป็นเครื่องใหม่จากจีนนะครับ เพราะเรามีทีมงานมี service ที่ดีอยู่แล้วนะครับ มีความเข้าใจในเรื่องการใช้เครื่องอยู่แล้วนะครับ จากจากโน้ตฮาวจากญี่ปุ่น เราก็มาใช้กับเครื่องจีนได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ดูแลแล้วก็ลูกค้าได้เป็นอย่างดีในสไตล์แบบว่าญี่ปุ่นนะครับผม จากนั้นมาก็ ผมมีความสุขมากนะครับ หลังจากเรียน เอ็ม หนึ่ง ก็คือว่าผมมีทัศนคติในการทำงานที่ดีมาก แล้วก็ทำงานสนุกมากๆ ทุกวันนี้ผมโฟกัสในเรื่องการงานแบบ แทบจะร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำงานแทบจะทุกวัน กลางคืนก็ทำนะครับบางทีก็เจ็ดวันต่อสัปดาห์ด้วยซ้ำแบบทำแล้วสนุกนะครับ ยิ่งทำยิ่งสนุก ตอนหลังก็ได้มาเรียนเรื่องของคอร์ส เอ็ม สอง เอ็ม สาม ต่อจนจบนะครับ ก็มีรายละเอียดอีกมากมายนะครับ ที่อาจารย์ สอนมา ในคอร์ส เอ็ม สอง แล้วก็ เอ็ม สาม นะครับมีรายละเอียดที่ลึกขึ้นไปอีกรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นไปอีกวิธีการที่ เยอะขึ้นไปอีกลึกๆขึ้นไปอีกนั่นนะสำคัญ ความสำคัญหลาย ๆ อย่างที่ผู้ประกอบการ หลาย ๆ ท่านนะครับ ควรจะรู้ไว้นะครับผมผมเองเป็นเซลล์มาก่อนนะครับ ขายขายเครื่องมานานมากเกือบยี่สิบ ปี ก็มีประสบการณ์พอสมควร แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็ มีทางตันนะครับ ถ้าเราไม่มีได้มีการเรียนรู้หรือว่ามีการ มีอาจารย์ที่คอยสั่งอบรมสั่งสอนหรือชี้แนะเรานะครับ ถ้าเราไม่ได้หาความรู้อยู่เสมอเนี่ย ความรู้ที่เรามีเนี่ยมันก็ ถึงทางตันได้ในบางครั้งในบางอารมณ์นะครับ พอได้มาเจออาจารย์เนี่ยนะครับโอ้ชีวิตผมเปลี่ยนไปมากนะครับ หลังจากได้เรียนนะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะครับ ทุกวันนี้ผมมี เป้าหมายที่ชัดเจนที่เคยวางไว้ใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ย ผมก็ทำได้สำเร็จมาในหลายๆจุดนะครับ แล้วทุกวันนี้ก็มียอดขายแบบ เยอะมากนะครับ เยอะเยอะมากจริงๆ ขายคนเดียว แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มทำทำทีมนะครับ ทีมขายนะครับ จะแล้วก็เป้าหมายเรื่องของทำธุรกิจ อย่างอื่นที่แบบว่าเอาเครื่องตัวเองมา มาทำโรงงานหรือมาทำให้เช่าอะไรเงี้ยผมก็เริ่มเริ่มเริ่ม มีเทรนด์ มีเอาเครื่องเก่ากับลูกค้ากลับมาแล้วก็มาปล่อยเช่า เราเป็น หุ้นส่วนกับลูกค้าอย่างเงี้ยจอยเวนเจอร์อะไรเงี้ยที่ที่เรียนมาจากคอร์ส เอ็ม สาม เอ็ม สอง เอ็ม สาม นะครับ แล้วก็เรื่องสจดตเรื่องของ การบริหารการขายต่างๆทัศนคติต่างๆ ผมก็ใช้สิ่งเหล่านี้ถ่ายทอดให้กับ ทีมงานให้กับเซลล์นะครับ ตั้งเป็นเหมือนกับว่าเป็น นโยบายของของบริษัทเลยว่าต้องต้องทำแบบนี้ต้องคิดแบบนี้ จะได้เป็นในทิศทางเดียวกันในการบริหารงานในการบริการลูกค้านะครับผม ซึ่งผมก็ แฮปปี้มากนะครับ หลังจากที่ได้เจออาจารย์นะครับ ก็ ใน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 วิชาที่อาจารย์สอน ในรายละเอียดที่อาจารย์สอนค่อนข้างแบบคือครบมากนะครับ เหมาะสำหรับใครก็ได้นะครับ นักเรียนก็ได้นะครับ พนักงานประจำก็ได้นะครับ ผู้บริหารระดับสูงก็ได้นะครับแม่ค้าออนไลน์ก็ได้ ก็คือคุณจะได้ตกผลึกในเรื่องของของวิธีคิดนะครับ วิธีคิด จะไปทำงานประจำให้มันทำงานได้ดีดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ จะเป็นนักเรียนที่มีทัศนคติที่ดี จบมาแล้วเป็นทำงานประจำทำงานเป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะครับ หรือเป็นแม่ค้าออนไลน์มาเรียนเรื่องของการเขียนนะครับ การโพสต์ขายของยังไงให้มันให้ลูกค้า อยากจะซื้อของเรานะครับ ให้ลูกค้าติดเราเลยอะไรเงี้ยสำคัญมากนะครับ หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ที่อาจจะทำงานมาแบบจากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ และยังไม่เคยไปเรียนอะไรที่ไหนให้ชัดเจนนะครับ ก็มาเรียนเพื่อปรับปรับทัศนคติบางอย่าง ปรับ ในบางสิ่งบางอย่างที่ที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงแล้ว เราไม่แก่เกินกว่าเรียนแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องเรียน หาความรู้เพิ่มเติมเข้าไว้นะครับ เพราะว่าในสิ่งที่เรารู้อาจจะยังรู้ไม่หมดนะครับผมยังไงก็ ฝากไปเท่านี้นะครับ ผมขอบคุณอาจารย์มากจริงๆนะครับ ที่ได้ได้มาเจอกันและได้เรียนกับอาจารย์นะครับ ผม ชีวิตผมเปลี่ยนไปมากและทัศนคติผมเปลี่ยนไปมาก ผมมีความสุขมากทุกวันนี้ นะครับ ขอบคุณครับ